หญิงจำได้นะคะว่าในช่วงของคริสต์มาสนะคะเราก็ได้มีการพูดถึงเรื่องของพระบุตรของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานให้และพระนามหนึ่งขององค์พระเยซูคริสต์ก็คือที่ปรึกษามหัศจรรย์และเป็นเรื่องที่พิเศษมากๆนะคะที่เราได้รับพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์เองมาเป็นพระปัญญาให้กับเรามาเป็นที่ปรึกษาให้กับเราซึ่งหญิงเคยได้มีโอกาสนะคะได้อ่านหนังสือได้เรียนรู้ได้หาข้อมูลความรู้ต่างๆมากมายแล้วก็ทำให้รู้ว่าบนโลกใบนี้ข้อมูลความรู้มีเยอะมากสติปัญญาที่คนหลายๆคนมีเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เยอะมากๆและสติปัญญาและความรู้ที่คนมีให้โดยปกติแล้วก็จะมีการรองรับด้วยเหตุและผลแล้วก็จะมีข้อมูลต่างๆที่เข้ามาให้การสนับสนุนรวมทั้งประสบการณ์รวมทั้งแหล่งอ้างอิงต่างๆมากมายซึ่งสิ่งเหล่านั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าพระคัมภีร์ก็บอกแล้วว่ามันมีปัญญาอยู่ท่ามกลางคำปรึกษาเป็นอันมากแต่ในขณะเดียวกันสิ่งหนึ่งที่เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้เลยก็คือว่าพระเจ้าของเราไม่ได้ทรงเลือกทำตามวิถีที่มนุษย์ทำเสมอไปหลายต่อหลายครั้งคำปรึกษาที่พระองค์ให้มาเป็นคำปรึกษาในรูปแบบที่สวนกระแส สวนกับสติปัญญาของโลกใบนี้และพระองค์ได้บอกเอาไว้แล้วว่าพระองค์จะทำให้คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดต้องอับอายกับความที่เรียบง่ายกับความรู้ในแบบที่คนสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ยังไงและหลายๆครั้งคำปรึกษาที่พระองค์ให้มาเป็นคำปรึกษาในรูปแบบที่ เรานึกไม่ออกว่า เหตุเป็นแบบนี้ ถ้าเราทำเช่นนี้ผลมันจะออกมาอย่างนี้ได้ยังไงตามหลักวิทยาศาสตร์ตามหลักของ ธรรมชาติและหลักทุกๆอย่างในโลกนี้ที่เราเรียนรู้มา มันบอกว่าเป็นไปไม่ได้ แต่เรามาดูด้วยกันว่าพระเจ้าของเราเป็นอย่างไรนะคะดูในหนังสือสดุดีบทที่73นะคะข้อ24สดุดีบทที่73ข้อ24พระองค์ทรงนำข้าพระองค์ด้วยคำปรึกษาของพระองค์และภายหลังพระองค์จะทรงนำข้าพระองค์ให้ได้รับเกียรติยศ ถ้าเรารับคำปรึกษาจากพระเจ้า เราจะได้รับเกียรติยศด้วย คำปรึกษาที่มาจากมนุษย์แน่นอนบางครั้งเป็นคำปรึกษาที่ดีและเหมาะแต่หลายๆครั้งที่ประสบการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่เราต้องพบปะเจอเราต้องการมากกว่าแค่คำปรึกษาแบบมนุษย์ เพราะเราต้องการการอัศจรรย์ที่มาจากนั้นด้วย นึกออกไหมคะว่าหลายๆครั้งพอเวลาที่เราเข้าหาพระเจ้าโดย ธรรมชาตินิสัยของมนุษย์เรามักจะเข้าหาพระเจ้าจริงๆในยามที่เรามีปัญหานี่คือธรรมชาติแบบพื้นฐานเลย จะมีหลายๆคนที่เลือกเข้าหาพระเจ้าเพราะว่าเราอยากใกล้ชิดพระองค์เรารักพระองค์เราอยากสนิทกับพระองค์มากขึ้นเราอยากรับฟังพระปัญญามากขึ้นแต่โดยพื้นฐานแล้วมนุษย์เข้าหาพระเจ้าตอนต้องการการอัศจรรย์ต้องการความช่วยเหลือต้องการเจอปัญหาเมื่อเจอปัญหาและนั่นคือช่วงเวลาที่เราต้องการ การอัศจรรย์เกิดขึ้นความรู้ในแบบของมนุษย์คำปรึกษาในแบบของมนุษย์บางครั้งเราทำแล้วมันเจอทางตันแล้ว ดังนั้นถ้าเราทำตามคำปรึกษาของพระเจ้าพระองค์ไม่เพียงแค่ทำให้เราได้รับผลลัพธ์ที่ดีเท่านั้น แต่นำเกียรติยศมาให้กับเราด้วย เราจะไม่ใช่แค่ทำทำไปแล้วมันก็ผ่านพ้นไปได้พระเจ้าทำให้สิ่งที่เป็นผลลัพธ์ออกมาได้อย่างงดงามให้กับชีวิตของเราในสดุดีเหมือนกันนะคะบทที่16ข้อ7ข้าพเจ้าสรรเสริญพระเจ้าผู้ประทานคำปรึกษาแก่ข้าพเจ้าในกลางคืนจิตใจของข้าพเจ้าเตือนสอนข้าพเจ้า ผู้เขียนสดุดีรับคำปรึกษาจากพระเจ้าและถ้าเขาไม่ลงมือทำตามเขาจะไม่สรรเสริญพระองค์แน่นอนแต่เพราะเขาทำตามคำปรึกษาของพระเจ้าเขาได้รับผลลัพธ์ที่ดีเขาจึงได้สรรเสริญพระเจ้า เขารู้ว่าคำปรึกษาที่มาจากพระเจ้านั้นมหัศจรรย์กว่าสติปัญญาที่ นักปราชญ์คนใดสามารถที่จะให้ได้นะคะ ในสดุดีบทที่32ข้อ8นะคะพระเจ้าบอกว่าเราจะแนะนำและสอนเจ้าถึงทางที่เจ้าควรจะเดินไปเราจะให้คำปรึกษาแก่เจ้าด้วยจับตาเจ้าอยู่ พระเจ้าจะสอนพระองค์จะแนะนำในหนทางที่เราควรจะไป กูรูบางคนอาจจะบอกคุณว่าคุณต้องทำวิธีนี้ แต่วิธีของพระเจ้า พระองค์ไม่ได้ปล่อยให้เราแค่เอาหลักการมาแล้วก็ลุยไปเองพระองค์จะจับตาดูเรา เราเห็นเรื่องราวในพระคัมภีร์หลายต่อหลายครั้งที่คำปรึกษาที่มาจากพระเจ้าเป็นวิถีที่โลกไม่เห็นด้วย พระเจ้าบอกให้โมเสสไปยืนอยู่หน้าทะเลแดงและยกไม้เท้าขึ้นใครบ้างกูรูคนไหนที่จะบอกว่าคุณจะสามารถช่วยคนออกมาจากการถูกผูกมัดจากการตกเป็นทาสโดยผ่านทางการที่คุณยกไม้เท้าขึ้น จะมีคำปรึกษาใดที่บนโลกใบนี้จะบอกกับคุณได้ว่าเมื่อคุณเจอศัตรูอยู่ข้างหน้าที่ไม่ใช่แค่ศัตรูจ้องทำลายเท่านั้นแต่ต้องการจะเอาชีวิตของคุณแล้วมารวมตัวกันเพียบเลยและคำปรึกษาของกูรูคนนั้นจะบอกว่าให้คุณออกไปยืนร้องเพลง ไม่มี คำปรึกษาในแบบของพระเจ้าจึงต่างจากคำปรึกษาในแบบที่มนุษย์ให้ บางครั้งเราเจอหนทางที่รู้สึกว่ามันตันเรารู้สึกว่าเราจะแก้ไขยังไงปัญหาที่มันเข้ามามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ หญิงเข้าใจเพราะว่าหญิงให้คำปรึกษาคนมา ก็พอสมควรและรู้ว่าถ้าตัวเราอยู่ในสถานการณ์แบบเขาเราจะรู้สึกยังไงและเรารู้ว่าถ้า ดูตามหลักต่างๆแล้วขั้นตอนที่ควรจะกระทำเป็นอย่างไร แต่สิ่งที่เราจะทำแบบนั้นมันไม่ได้นำผลที่ยั่งยืนไม่ได้นำผลที่แท้จริงไม่ได้นำเกียรติยศไม่ได้นำการสรรเสริญมายังพระเจ้าและที่สำคัญไม่ได้นำการอัศจรรย์เข้ามาในสถานการณ์นั้น ดังนั้นวิถีในแบบของพระเจ้าบางครั้งดูเหมือนจะโง่เขลา บางครั้งดูเหมือนจะโลกสวยดูเหมือนจะสีชมพูวิ่งอยู่กลางทุ่งลาเวนเดอร์ทำไมเราจะต้องอภัยทำไมเราจะต้องยิ้มทำไมเราจะต้องอธิษฐานเผื่อทำไมเราจะต้องหยิบยื่นสิ่งที่ดีให้กับเขาต่อไปในขณะที่เราควรจะให้เขาโดนอย่างแสนสาหัสเราควรที่จะหวังว่าเขาจะ ย่อยยับพินาศเราควรที่จะดีใจเมื่อเห็นเขากำลังวิบัติ แต่กลับกลายเป็นพระเจ้าให้คำปรึกษากับเราว่าให้เราเดินในความรักให้อธิษฐานเผื่อให้หยิบยื่นให้ช่วยเหลือให้เอาเครื่องนุ่งห่มแบ่งให้ให้เอาอาหารมอบให้กับเขาให้ดูแลเขาให้พระเจ้าเป็นผู้ที่เข้าไปมีส่วน นี่คือวิถีในแบบที่พระเจ้าได้ทรงวางเอาไว้ให้กับเราแต่คำปรึกษาในแบบของพระองค์มีแต่ได้กับได้ ลองนึกดูนะคะ ซาโลตอนที่เขาเข้าใจว่าเขาทำอย่างถูกต้องอย่าลืมนะคะทุกคนเวลาทำอะไรโดยปกตินะคะคนที่สติดูยังไม่เพี้ยนยังมีสติสตังสมประกอบอยู่ไม่ว่าเขาทำอะไรก็แล้วแต่เขามีเหตุผลที่จะบอกได้ว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกต้องเขาถึงได้ลงมือทำเพราะไม่มีใครอยากจะทำแบบที่ขัดแย้งกับจิตสำนึกของตัวเอง นักรบที่อยู่ตาม ตะวันออกกลาง ที่เขาทำร้าย หรือว่าคนที่เขาถูกสอนมาว่าเขาสามารถเอา หินเขวี้ยงผู้หญิงหรือสามารถที่จะทำร้ายผู้หญิงได้แต่ยกชูวัวยกชูสัตว์ให้สูงกว่าผู้หญิงเขาไม่ได้ทำแบบละเมิดจิตสำนึกของเขา เขาถูกสอนมาจนกระทั่งมันฝังเป็นจิตสำนึกเขาไปว่านั่นคือสิ่งที่ถูกต้องเขาถึงได้ลงมือทำแต่มันผิดต่อหลักการของพระเจ้า ดังนั้นพอเขาทำเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะ ให้ทุกอย่างมันเป็นไปแบบที่ฝืนตัวเองทุกคนอยากทำอะไรให้มันเป็นการหนำใจแล้วก็ถูกต้องในสายตาและในความคิดของตัวเองแต่เมื่อเขาทำไปแล้วผลที่เกิดขึ้นมันไม่ดีผลที่เกิดขึ้นและคนอื่นต้องรับต่อไปมันไม่ใช่เรื่องที่ดีเราอาจจะเป็นคนนั้นที่จะต้องรับผลกระทบจากการกระทำการตัดสินใจการพูดของเขา และถ้าเป็นสมองของมนุษย์เราจะบอกว่าต้องตอบแทนอย่างนี้ต้องจัดการอย่างนี้ต้องหาวิธีนี้จะต้องใช้วิธีนี้ดักเอาสมองมนุษย์มาวางแผนวางกฎเกณฑ์เพื่อให้เขาติดกับเราแล้วก็ต้องลงเอยโดนสิ่งไม่ดีแต่แผนของพระเจ้าซาโลเข้าใจว่าเขาทำถูกต้องโดยการที่ไปจัดการคนที่ไปเชื่อตามพระเยซู เขาไปกดขี่ข่มเหงเขาไปทำร้ายเพราะเขาเชื่อว่าเขาทำถูกต้องทำถวายแด่พระเจ้า แต่พระเจ้าทรงมีแผนที่ดี พระองค์ทรงเลือกที่จะดำเนินความรักกับซาโล และเมื่อพระองค์ทำดีกับเขา พระองค์พลิกเขาให้กลายมาเป็นสุดยอดของอัครทูตคนหนึ่ง ให้เขาได้เป็นพรกับคนเป็นอันมากด้วย ให้เขาได้เป็นพรกับคนที่เขาเคยตามข่มเหง ตามกดขี่ เราเหมือนกันนะคะ เมื่อเราต้องใช้ชีวิตอยู่บนโลกใบนี้บางครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าถ้าเราตอบสนองด้วยวิธีนี้วิธีนั้น เราน่าจะสะใจ เราน่าจะสาแก่ใจ เราจะได้เห็นว่าเขาโดนอะไรที่เขาสมควรจะโดน แต่วิถีของพระเจ้า พระองค์บอกว่าให้เราอธิษฐาน ให้เรารัก ให้เราหยิบยื่น ให้เราทำดี ให้เรา ทำทุกอย่างในแบบขององค์พระเยซูคริสต์ และเมื่อเราทำตามวิถีและคำปรึกษาของพระองค์หญิงเชื่ออย่างหนึ่งเลยว่า พระพรจะเกิดขึ้นกับทั้งตัวเรา ทั้งตัวเขา และคำสรรเสริญจะเป็นของพระเจ้า จะไม่ดีเลยสมมุติว่าหญิงมีลูก2คน แล้วลูกคนหนึ่ง ไปแกล้งอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งก็เลยจัดการเอาคืน คนที่เป็นแม่คงไม่ได้มีความสุขที่ลูกพยายามจัดการหาทาง เอาคืนกันให้ได้ แต่จะดีกว่าถ้าเกิดว่าอีกคนหนึ่งพยายามเลือกทำดี และคนที่เริ่มต้นเรื่องกลับใจใหม่ และทำดีกับอีกคนหนึ่งคืนมา มันคือชนะทุกฝ่าย ดังนั้นวิถีของพระเจ้าจะเป็นคำปรึกษาที่มหัศจรรย์ จะก่อให้เกิดการอัศจรรย์ได้ และถ้าเรายังต้องการการอัศจรรย์ในชีวิตนี้ ซึ่งหญิงเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนต้องการการอัศจรรย์ เราจำเป็นที่จะต้องเลือก หนทางในแบบของพระเจ้า หนทางที่ เรา ไม่อยากจะเห็นด้วยในบางครั้ง เพราะเราอยากเห็นคนสมควรโดนในสิ่งที่เขาสมควร เราไม่อยากจะทำดี เราไม่อยากจะหยิบยื่นสิ่งดีๆ ในวันที่เขามาทำร้ายเรา เขาเอาตะปูมาวาง แล้วยางรถยนต์เราแตก เราออกไปทำธุระไม่ได้ เราอยากจะ หา น้ำมันเบรกไปราดรถเขาให้มันพังทั้งคันไปเลย แต่พระเจ้าบอกให้เราทำบราวนี่ไปให้เขา ยิ้มให้กับเขา ช่วยดูแลต้นไม้ให้กับเขา
ทำบราวนี่ใส่น้ำมันเบรก
<laughs> พระเจ้าบอกให้เราทำดีให้กับเขา ทำดี ทำดีจริงๆ พระเจ้าบอกให้อธิษฐานเพื่อเขา ให้ช่วยเหลือเขา หยิบยื่นเขา และเรารู้สึกว่าแต่เขาทำร้ายเราเหลือเกิน และเราทำดีไปแล้ว และมันเหมือนกับเมล็ดที่หย่อนลงไป ปรากฏว่าพอทำดีแล้ว เขาไม่ดีกลับมา เพราะเมล็ดมันยังไม่โตในชีวิตเขา พระเจ้าบอกทำดีต่อไป เราจะไม่ ลดมาตรฐานของเราไปเล่นเกมในระดับเดียวกับเขา เราจะเลือกดำเนินแบบพระเจ้าเราจะเลือกที่จะมองคนด้วยสายตาของพระเจ้า มองเขาผ่านทางแววตาขององค์พระเยซูคริสต์ มองแบบมีความหวังในเขา มองแบบที่รู้ว่ายังไงยังไงพระเจ้าทรงฤทธิ์สามารถที่จะกระทำสิ่งที่อัศจรรย์ในชีวิตของเขาได้ พระเจ้ามีแผนที่ดีให้กับอนาคตของเขา และถ้าตลอดทั้งชีวิตนี้เราทำดีกับเขา และเขายังไม่ดีกับเราอยู่ดี ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเราไม่ได้ทำเพื่อหวังให้เขาทำดีกับเรา เราทำเพราะเราหวังว่าเขาจะได้สัมผัสกับความรักของพระเจ้า เราทำเพราะเราทำถวายแด่พระเจ้า เราทำและถ้าทั้งชีวิตเขาจะไม่เปลี่ยนเลย ไม่เป็นไร เพราะว่าเรารู้ว่าพระเจ้าพอพระทัยในการกระทำของเรา เรารับคำปรึกษาจากพระองค์ และเราไม่ต้องห่วงว่าทำไมทำแล้วผลดีไม่เกิดขึ้น พระเจ้ามีล้านวิธีที่จะอวยพรเราในด้านอื่นๆด้วยเหมือนกัน สิ่งที่เราอธิษฐานทูลขอไป สิ่งที่เรากำลังใช้ความเชื่ออยู่ พระองค์ทำให้เราได้รับผลจากที่เราอธิษฐาน และที่เราใช้ความเชื่อ เราชนะอยู่ดี ด้านนี้เราอาจจะไม่ได้เห็นผลตามใจปรารถนา แต่อีกด้านหนึ่ง พระเจ้าทำให้เราไม่พลาดจากพระพร ไม่พลาดจากพระสัญญา และพระเจ้าทำให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตเป็นพรให้กับคนเป็นอันมากได้ โดยที่เราไม่ต้อง ไปแค่รอสะใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ดังนั้นดีที่สุดเราเลือกที่จะทำตามคำแนะนำและคำปรึกษาของพระเจ้า ดูอีก2ข้อนิดเดียวนะคะ แล้วเราจะจบ ในสดุดีบทที่119 ข้อ 24 บรรดาพระโอวาทของพระองค์เป็นความปิติยินดีของข้าพระองค์ เป็นที่ปรึกษาของข้าพระองค์ พระโอวาทคือพระวจนะ เราให้พระวจนะเป็นสิ่งที่เรายินดี และเป็นคำปรึกษาให้กับเรา และเราจะไม่ยกความคิดของเราเหนือกว่าความคิดของพระองค์ว่า แต่พระองค์ไม่รู้หรอกว่าถ้าเราทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ กูรูคนนั้นอาจารย์คนนี้เขาบอกอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าเกิดคนเหล่านั้นเขาเก่งจริงให้เขาไปเป็นพระเจ้าก่อนนะคะ ถ้าเกิดเขายังไม่ได้เป็นพระเจ้า เราเลือกรับฟังพระเจ้าของเราดีกว่า ให้พระองค์ได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเรา อีกข้อหนึ่งนะคะ สดุดีบทที่ 33 ข้อ 11 สดุดีบทที่ 33 ข้อ 11 คำปรึกษาของพระเจ้าตั้งมั่นคงเป็นนิจ พระดำริในพระทัยของพระองค์อยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์ คำปรึกษาของพระเจ้าจะเหมือนเดิม เพราะว่าพระองค์รู้อยู่แล้วว่านี่คือถ้อยคำที่มาจากพระองค์และมันเกิดผลอย่างแน่นอน ถ้าเราเลือกทำตามนั้น เราเลือกให้เกียรติพระเจ้า เราเลือกที่จะเชื่อฟังพระวจนะของพระองค์ เราเลือกที่จะทำขัดแย้งกับสติปัญญาของมนุษย์ ขัดแย้งกับความรู้สึกของเรา แต่ตรงตามพระวจนะ เราให้เกียรติพระวจนะก่อน เราจะได้เห็นว่าพระเจ้าก็ให้เกียรติพระวจนะของพระองค์ โดยทำตามที่พระองค์สัญญาไว้ในชีวิตของเราด้วย ดังนั้นชีวิตของเราที่อยู่บนโลกใบนี้เราต้องการการอัศจรรย์ค่ะ เราอย่าคิดแค่ว่าเราใช้สมองของตัวเองคิดแบบนั้นแบบนี้ได้ หญิงเชื่อว่าทุกคนต้องการการอัศจรรย์ ต้องการสุขภาพที่ดีแบบอัศจรรย์ ต้องการที่จะเห็นคนเขาได้เห็นพระเกียรติผ่านทางชีวิตของเรา เราต้องการการอัศจรรย์ในด้านสุขภาพ ต้องการการอัศจรรย์ในด้านของความสัมพันธ์ เราต้องการการอัศจรรย์ในเรื่องของการจัดเตรียม ทำไมมีเกินพออยู่เสมอ ทำไมท่ามกลางมรสุมเรายังสามารถมีสันติสุขได้ ทำไมอายุยืนยาวแบบสุขภาพดีได้ขนาดนี้ ทำไมเป็นที่รักเหลือเกินไปที่ไหนฉันไม่เคยเห็นใครเขาเกลียดเธอเลย เราต้องการสิ่งเหล่านี้ และสิ่งเหล่านี้คือการอัศจรรย์ทั้งนั้น และการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นได้เมื่อเราเลือกคำปรึกษาในแบบของพระเจ้า อย่าทำตามอย่างคนในยุคนี้ อย่าทำตามอย่างสติปัญญาที่มนุษย์มีให้ อย่าทำตามอย่างความรู้สึกที่ไม่ได้ตรงตามทางของพระเจ้า เลือกทางของพระองค์และชีวิตของเราจะได้มีประสบการณ์กับพระองค์ เราจะได้รับการอัศจรรย์ และพระเจ้าจะได้รับการถวายพระเกียรติในชีวิตของเรา ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ ลูกเชื่อว่าพระวจนะของพระองค์คือคำปรึกษาที่เป็นเลิศ ขอบคุณที่พระองค์ได้ส่งองค์พระเยซูคริสต์พระบุตรมา และพระองค์ทรงเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ และพระบุตรนั้นก็คือพระวาทะ และพระวาทะก็ได้ถูกบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ และเมื่อเราเชื่อและเรากระทำตามพระวาทะ ทำตามพระวจนะที่พระองค์ให้ไว้ เรารู้ว่าเส้นทางที่เราก้าวไปนั้นจะเป็นเส้นทางที่มั่นคง เท้าของเราจะไม่สะดุด เพราะว่าเราจะมีพระวาทะ มีพระวจนะเป็นโคมส่องเท้าเราไป เมื่อเราเดินตามแบบอย่างและตามเส้นทางที่พระองค์ให้ไว้ ไม่เพียงแค่เราจะได้รับคำตอบและได้รับผลที่ดี แต่เราจะเห็นการอัศจรรย์ และชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ได้ ลูกขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงสอนเรา และให้พระวจนะของพระองค์ชัดเจนอยู่ในความคิดของเราอยู่เสมอ ตราบเท่าที่เราให้พระวจนะของพระองค์ฝังแน่นอยู่ในเรา และให้ตัวเราเองติดสนิทอยู่กับพระองค์ เราขอพระองค์ทรงได้รับพระเกียรติผ่านทางชีวิตของเราทุกๆคนด้วย ลูกขอบคุณพระองค์และขอสรรเสริญพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ขอบคุณค่ะ